ฮะ ใคร เขาว่าไง
ขอปีเบอร์สองครับ เป็นเก้าร้อยห้าสิบ
ใช่พี่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมว่าที่
วิทยา
เอออ๋อโอเค
เบอร์เดียว
ผมก็ว่านึกว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็ไม่บอกพี่เออ ผมพี่เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วผมจำไม่ได้ดิ <laughs> เบอร์สามอีกเบอร์แล้วกันครับนะ เบียร์สามขวด <laughs> จัดไปพี่นะอันนี้ของพี่วิทยานะ ผมก็งงหรือว่าลูกค้าใหม่นะมาขอปิดสิ้นเดือนอะไรวะลูกค้าใหม่อะไรวะ <laughs> อ่ะมาดูนะพี่นะเบอร์สองนะครับนะผมเปลี่ยนรูปผมจำไม่ได้เออผมก็นึกว่าลูกค้าใหม่มาดูพี่นะอยู่ปะเนี่ยอยู่นะ เฮ้ย
อิหยัง
เฮ้ย เฮ้ย หน้ากากพี่ หน้ากากทองคำ เฮ้ย เฮ้ยหน้ากากทองคำปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์สอง เฮ้ยพี่ เฮ้ยเอาแล้วว่ะ เฮ้ย เบอร์สองพี่ ไปตามพี่หนิงมาดิ บอกพี่หนิงพี่หนิงหน้ากากออกให้เข้ามาเลยบอกบอกไปตามพี่หนิงมา เฮ้ยพี่เบอร์เดียวก็เสียวได้เออนั่นดิ โอ้ดวงจริงนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ยดวงจริงเนี่ย คนดูดิพี่เขาปิดมาดูดิจะหมดอยู่แล้วอ่ะ ดูดิเขาปิดมาจะหมดอยู่แล้ว ดูดิพระเหลืออยู่แค่ สามสิบเนี่ยสามสิบกว่าลุ้นน่ะพี่ โอ้โห มือสั่นเลยเนี่ยมือสั่นจริงๆนะเนี่ย บอกให้เข้ามาดูเข้ามาดูเลยบอกให้เข้ามาดูเลย โอ้โห บอกส่งลิงก์ไปให้เขาดิ โอ้โหพี่ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีผมบอกแล้วเป็นไง เลขโค้ดอะไรเดี๋ยวลุ้นกันพี่นะโอ้พี่ดูดิ เขาปิดมาจนเหลือสามสิบกว่าลุ้นอ่ะ โอ้นะมือสั่นพี่ หน้ากากโอ้โห สั่นเลยพี่ผมก็สั่นเนี่ย ใครได้เนี่ยพี่วิทยาเนี่ยพี่นะก็ปิดมาลุ้นเดียวเนี่ย ก็ปิดมาลุ้นเดียวเลขสองพี่เบอร์สองทำไมพี่ไม่เอาพี่หนิง มือสั่นนะเนี่ยผมมือสั่นอยู่ เบอร์สองเบอร์เดียวพี่ หน้ากากนะมาลุ้นข้างหลังกันนะว่าจะเป็นทองคำหรือว่าหน้ากากทองระฆังนะ โอ้โห อู้ผมโอ้ตายแล้วสั่นสั่นนะผมตกใจแล้วโอ้โหนะแต่กล่องนี้ก็ไม่หนักเดี๋ยววัดน้ำหนักให้นะพี่นะมันก็ปกติเลยนะมันวัดไม่รู้เรื่องเอ้ยแต่ก็หนักตึงๆนะอ่ะเราลองเทียบดู มันก็ทั่วไปแหละพี่ไม่หนักเท่าไหร่แหละอืม ทองแท้ไหมครับเดี๋ยวดูให้พี่นะถ้าทองคำแท้อ่ะผมบอกก่อนนะครับนะ ถ้าทองคำแท้นะครับข้างหลังนะครับข้างหลังจะมีตะกรุดนะครับข้างหลังจะมีตะกรุดสามดอกอันนั้นคือทองคำแท้นะครับ ถ้าเป็นทองคำธรรมดานะพี่เอาง่ายๆทองคำแท้นะพี่จะมีเลขหนึ่งถึงเก้า นะครับทองคำแท้หน้ากากทองคำแท้นะพี่จะมีตะกรุดข้างหลังสามดอกแล้วเลขหนึ่งถึงเก้าพี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับที่เราเห็นออกไปแล้วคือเลขหนึ่งนะฝังเพชรแท้อ่ะ หน้ากากทองคำแท้มีหนึ่งถึงเก้าและจะมีฝังเพชรแค่สามองค์ก็คือสามจะมีเลขหนึ่งเลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับอันนั้นฝังเพชรแท้จะมีแค่สามองค์นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะ อุ้ยนะมือสั่น ทองคำนะครับนะมีเก้าองค์นะครับหน้ากากทองคำแท้มีเก้าองค์นะพี่นะ
แต่เป็นผู้ต้องขัง
ฮะ
แต่เป็นผู้ต้องขัง
เหมือนเออแต่เหมือนทองคำอ่ะพี่ดูเหมือนทองคำไหม
โมไม่ให้ของมันเหมือนเบิ่งจริงอ่ะ
เออดูดูผมดูกล้องจริงเอ้ยผมดูตาสดก็ ไม่ได้ดูผ่านกล้องก็เหมือนทองคำนะพี่นะ อู้มือสั่นนะเนี่ยพี่มือผมสั่น
ก็เปิด
อ่ะนะครับนะไม่ดึงแล้วนะครับนะ โอ้ไม่ใช่เหรอพี่ไม่ใช่ตะกรุดเอ้ยไม่ใช่หน้ากากทองคำนะ เออถ้าทองคำมาลุ้นเลขกันอีกนะไม่แน่นะครับนะถ้าเป็นทองคำนะพี่จะมีตะกรุดสามดอกข้างหลังนะพี่นะ มาลุ้นกันนะถ้าหนึ่งเลขหนึ่งถึงเก้าตะ ตะกรุดทองแตกแตกไปออกไปองค์เดียวพี่แตกไปองค์เดียวผมบอกแล้วเป็นไงพี่มันต้องมีหน้ากากอะแต่ผมไม่อยากการันตีนะมันก็ไม่แน่ไม่นอนแต่หลังๆมาหน้ากากออกทุกเพจออกทุกลังนะครับ มาลุ้นกันพี่โอ้พี่หนิงผมละเสียดายแทนพี่ พี่ปิดมาครึ่งลังอ่ะพี่ดูดิพี่หนิงพี่อ่ะปิดมาครึ่งลัง โอ้เสียดายแทนพี่ ไม่น่ารีบไปนอนเลยพี่หนิง มาดูกันพี่อุ้ย ลึกนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่แล้วพี่สี่นะถ้าทองคำนะพี่เลขโค้ดอ่าบาร์โค้ดนะครับจะเป็นทองคำเหมือนกันนะครับนะบอกอันนี้นะครับนะ สี่ครับ ห้าครับหนึ่งครับโอ้โห สี่ห้าหนึ่งครับพี่โอ้โหมือสั่นไม่เลิกเนี่ยมือสั่น สี่ห้าหนึ่งนะพี่เป็นหน้ากากทองระฆังนะครับนะ หน้ากากทองระฆังพี่สี่ห้าหนึ่งครับรวมได้สิบ ถ้าเป็นทองคำนะพี่ป้ายโค้ดนี่จะเป็นทองคำนะครับนะ
แจกไม่ทันมาเก็บ
แกะเลยเหรอพี่พี่จะแกะแล้วแต่พี่นะ โอ้นะแต่ก็ถือว่าท่วมนะครับนะ ถือว่าท่วมพี่นะครับ แกะไหมพี่หนิงเอาแถมยกลังของพี่ใช่ไหมมาแกะพี่ปิดไปแล้วนะครับเมื่อกี้